Aloha เจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG Mobile นะคะ วันนี้เราจะเล่นเกมนี้นะคะ มิราม่าที่เราพยายามเล่น <laughs> เพราะเราตุยบ่อยเหลือเกิน ความจริงด่านนี้เอ่อแบบเนี้ยเอ่อเป็นแบบที่แอนชอบนะคะ ชอบเล่นกับน้อง แต่ถ้าเล่นคนเดียวหรือเพื่อนแบบที่สุดเนี้ยก็จะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าเพื่อนไม่ค่อยเปิดไมค์นะ ตุยไง โอเคไปกันเลย โอเค เบอร์หนึ่งคนไทยนะคะ เบอร์สามเบอร์สี่ไม่รู้ เพื่อนโดดไหมโอเคให้เพื่อนโดด ตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อโอ้โหฝุ่นเยอะนะเนี่ย ขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไอติมละลาย <laughs> โอ้โหฝุ่นน่าจะเยอะจัด ใส่แมสกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหปอดพังกันเลยเนี่ย เบอร์สามลงไหนเอ่ย เบอร์สี่ เบอร์สี่ยังไม่มาเลย เพื่อนไปไหนคะ เพื่อนไปนี่เหรอคะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเพื่อนจะลงตรงข้างหน้านี้คะ เดาใจไม่ถูก ไม่ถูก เบอร์หนึ่งปาดซ้ายไปแล้วนะคะ มีคนหรือเปล่า โอ้ ข้างหลังเบอร์หนึ่งมีคนหนึ่งนะคะ ตามเบอร์หนึ่งไปอ่ะ เอาแล้วเบอร์หนึ่งงานเข้าแล้ว ชึบ เอ้ย ทิ้ง เก็บไว้ก่อน ปืน ปืนตำรวจนะ หมวกหนึ่งครับ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ยู เอ็ม พี โอ้ ร้อยนัดทุกคน เก็บไว้ก่อน ไม่ให้ใครเล่น <laughs> เผื่อมีแบบศัตรูมาไง เออ มาเก็บกระสุนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชิ่งเก็บไปก่อนไง <laughs> ดื้อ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  วิหมวกสองเหรอ ใครมาทิ้งหมวกไว้ตรงนี้เนี่ย มีคนหรือเปล่า ถึงเธอจะไม่มีใครแต่เธอมีเรานะ เธอก็ได้แค่เข้ารอบแหละ ไม่มีทางได้เข้าไปอยู่ในใจเขาหรอก เศร้าเลย <laughs> ลืมปิดไมค์มาเนี่ย เพื่อนหาว่าเราบ้าอีก ตาอาจจะละลายหน่อยนะคะ แอนก็ตาลายเหมือนกัน โอ้ เล่นหน่อยไหมล่ะ ต้องเล่นแล้วล่ะอย่างเงี้ย ไม่ทิ้ง ยู เอ็ม พี ด้วย เออ ไม่ให้เล่น ไม่ให้ใครเล่นทั้งนั้นอะ กระสุนนะ ไม่ทิ้งกระสุน ยู เอ็ม พี โอ้โห ทุกคนมินิ แล้วเราก็ชอบมินิซะด้วย อื้อหือ มินิก็ชอบ อันนี้ก็ชอบ โอ้โห เอาไงดีอาทีเนี้ย เอาไงดี ให้เพื่อนละกัน
I got supplies.
<laughs> มินิก็ชอบ เอ็ม สองสี่ ก็ชอบ ลำบากใจเลยทีนี้ แต่ เอ็ม สองสี่ มาก่อนอะ ขอโทษด้วยนะมินิ <laughs> เบอร์หนึ่งมาหาเราแล้วนะคะ เบอร์หนึ่งพาใครมาด้วยปะเนี่ย อยากได้ เอ็ม โฟร์ อ่ะ เอาเปิดแอร์เย็น ก็หายใจไม่ออกทุกคน รถใครอ่ะ อ๋อรถเพื่อน ตื้นเบิร์ด
I got supplies.
ไม่แม็กเหรอ โอ้ยจริงปะน่ะ ทำไมเมื่อกี้เราไม่เห็นนะ โอ้ยหัวชนหน้าต่าง โอ้ยโอ้ยโอ้ย What โอ้เออ เรามันเก่งกับบอท ไปด้วย ยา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  โอ้คูณสาม ขอเพื่อนพามาฟาร์มนะ โอ้ เอ็ม โฟร์ ว้าว เราจะได้ยิงคนไหมวันนี้ ไม่ใช่ฟาร์มไปเต็มที่แล้วก็ไปแจกเขานะ <laughs> มันมักจะเป็นแบบนั้น อุ้ย
Watch out!
ในตึกค่ะมีคน มันบั๊กนะเห็นสองคน
อยู่ไกลเลยนะอยู่ตึก
ใช่
Watch out!
ย้ายที่ไหม
ได้ค่ะ วันนี้ดูท่าทางเราจะเน้นเข้ารอบนะคะ <laughs> เออ
Marked a location. Someone has been here.
มีรถมา
ฉันหล่นใช่ไหมแจ้งว่ารถออกแล้วดิ
ใช่ค่ะ นี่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 
Marked a location.
มาร์คไม่ติด ตรงนี้เหรอ โอ้ ไม่โดนแฮะ ไปไหนแล้วอ่ะ
ระวังไอ้ตัวคันแรกมานะ
ว่ามีคนยิง
รถเข้าหลังรถเข้าหลัง
Marked a location.
ว่าอย่าล้มนะ <laughs> อย่าล้มนะ
ไม่ต้องลงนะนี่ขึ้นแล้วนะเตรียมเพื่อนรถได้เลยเขาดันแน่
อุ้ย
Help!
โอ้ เบอร์สาม อุ้ย
คันนั้นมาแน่ต้องเข้าเล่นในบ้านก่อน
ข้างหลังมา
Marked a location. Thank you.
น่าจะแถวฝั่งนู้น
Marked a location.
ระวังนะ ลงแรงมาก
Help!
อื้อหือ
Marked a location.
มีมีอีกคันหนึ่ง
This way to the play zone.
ทันไหมเนี่ย
ทัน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 
โอ้โหนู่นนะ
This way to the play zone.
<laughs> เดี๋ยวโอเค
Thank you.
ขอบคุณค่ะ ข้างล่างมีรถไหม
Marked a location. Watch out! It's safe here. Save me!
ต้องนอนแล้วล่ะ
ล้มไปหนึ่ง ข้างล่างมี
ตัวหลังชิดแล้ว
Watch out! Form up on me.
มีมีข้างหลังอีกใช่ไหมคะ
Form up on me.
ใช่ใช่
I got supplies.
Awesome.
ล้ม
Enemies ahead! Help!
อุ๊ย
วิกเตอร์อยู่ไหนวะ
I'm really sorry.
วิ่งซิกแซกไปนะ เดินนี้เล่นได้
มีมีบ้านล่างด้วยนะ
Marked a location.
ไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ย โอ้โห เราจะตายวงนี้แหละ โอ้โห กี่คนเนี่ย
เยอะ
เฮ้ย ไม่ไหว
เบอร์สามไปยิงเปิดไง พวกไม่หันเลย
เอาใหม่นะคะทุกคน อู้เราเจอคนไทยอีกแล้วค่ะทุกคน เขาจะเปิดไมค์คุยกับเราหรือเปล่านะ เราไปเลี้ยวเปิดอยู่นะคะ แม่เสือสาว แววตาสวย รอบนี้น่าจึงจะตึงทุกรอบเลยนะ เบอร์สามลงนู่นนะคะ โอเค โอเค โอ้มีข้างหลังนะคะ ลงในเมืองลงหรือเปล่า ไม่รู้นะ ไปไหนแล้วอะ โอ้ชุด เบอร์สี่นี่คือ สะท้อนแสงอาทิตย์คือแบบตาบอดเลยนะ <laughs> มีคนหรือเปล่าเพื่อน ขวาร้ายซ้ายดีเราไปขวา ชึบ เออหืย หน้ากระแทกบ้านไปหนึ่ง ทิ้งมีดอาจารย์คงก่อนนะคะ คงจะไม่รอดนะถ้ามีแต่มีด เออ ถ้าปกติแล้วแอนก็ไม่ค่อยชอบเปิดไมค์นะคะ แต่ว่าเวลาแบบเจอคนหรือว่าโดนยิงอย่างเงี้ย เออก็ต้องบอกก็มาร์กบอกเพื่อนอะไรเงี้ย ถ้าไม่สะดวกเปิดไมค์นะ แต่ที่เจอเพื่อนคือเพื่อนไม่เปิด เพื่อนไม่มาร์ก <laughs> ก็ได้อยู่ละจังหวะเนี้ย เอ้า อ้าว <laughs> เราอยู่ในวงไม่เป็นไร แต่เราจะเจอเมืองนู้นปะ เมืองนู้นเขาจะมาไหม ไม่น่ามามั้ง มันไกลอ่ะ คุยกับใครอ่ะ อยากจะคุย นั่นไงมาละ เออ เรามันเก่งกับบอทเนี่ย มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ เอ้าเบอร์สี่เป็นไรอ่ะ เบอร์สี่ไม่นะ เธออย่าตุยนะ หนึ่ง สอง สาม เออ เพื่อนได้บันเทิงกันแล้วคราวนี้ กลัวเพื่อนจะเหงา เลยเรียกเพื่อนที่อื่นมาให้ เพื่อนพร้อมหรือยัง พร้อมกันหรือยังเอ่ย แต่เรายังไม่พร้อมนะ มาแล้วครับ ไหนอะ อู้ เรายิงก่อนที่วงจะบีบพอดีทุกคน ป้าง จังหวะที่แหงนหน้ามองนี่แหละ ตื้อดื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อ ไอติมมาส่งแล้วค่ะ นี่เป็นไงเราสั่ง Delivery สุดยอด โอ้คูณแปดนะครับ
Marked an airdrop.
ปืนอะไรอะ เล่นไม่เป็นอะ อุ้ย เอ็ม โฟร์ ป่ะ โอ้ย thank you นะ โอ้กระสุนเขียวสี่ร้อย เก็บเอาไปขาย อู้อันนี้สองสี่ปะอันนี้คานะ ไม่ได้หรอ นี่เสียสละกระสุนเพื่อเก็บขวดเหล้า ไปทำประกันชีวิตได้หรือยังคะ ดูเราขับรถนะ เราจะพยายามขับให้ดีที่สุดในทางตรงไปเลย โอ้ โอ้โห ทุกคนวงอยู่กับเรานะ เพื่อนขยับไปเล่นบ้านข้างหน้านู้นไหม
Marked a location.
ตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อไม่มีการตอบรับจากหมายเรียกที่ท่านเรียก อะไรวะ จากหมายเรียก อะไรอะ
Help!
เบอร์สองอยู่ไหนอะโอ้อยู่นอกวงนะ ถ้าคิวได้แต่บอทนะทุกคน ถ้าคิวไม่ได้นี่อย่าว่ากันนะ เห็นละ เราไม่มีเก็บเสียงไงดิ เพื่อระวังข้างๆนะ ป้างมานี่ล้มเลยนะ หัวแตกเลยนะ หมอไม่อยู่ด้วยจังหวะนี้ มีบักกี้นะ ฝั่งนี้
Watch out! Marked a location.
ตรงนี้มีคนนะคะ
Marked a location.
อ้าว ตายเลย ตายเลยทุกคน อืมไม่แตกหัวไม่แตกสองคน อุ๊ย ในบ้านยิง เข้ามานะระวัง ไปด้วย อยู่ต่ำกว่าด้วย
Watch out!
ระวังข้างล่างนะ ยังล้มอยู่เลยอะ
ตัวหนึ่งนะข้างหลังอะ
น่าจะอยู่เนินล่างนะ
เดินด้วยกันเลย ประมาณมุมนี้
Marked a location.
ใช่ใช่น่าน่าจะอยู่แถวฝั่งนั้น
เนี่ยเดินซ้อน
อุ๊ยระวังข้างล่าง อุ๊ยระวังตรงนู้นนะ
Marked a location.
ไม่ใช่ระวัง
Help!
มีเพื่อนไป
ข้างล่างยิง
Watch out!
ไอ้เหี้ยแม่งแน่นเกินไอ้
Help!
อุ๊ย อืม นี่ไง อีกตัวหนึ่ง
Marked a location.
มาอยู่ข้างหลัง ก็ระวังนะ ตรงบ้านเลย ระวังบ้านนะ
Surprise, motherfucker.
โอเคค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันจ้า